สวัสดีค่ะบลาบลาบลานะคะ พบกับช่องแม่หมอนางไหมยิปซีนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ทำพิกคาร์ดค่ะ แต่จะพามาเที่ยวอุทยานนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปท่องเที่ยวกันเลยนะคะบลาบลาบลาจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็แม่หมอก็พาเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นอาคารศูนย์บริการข้อมูลนะคะตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่อะไรนะคะ
ชื่อรสสุคน
คุณพี่รสสุคนนะคะ จะให้ข้อมูลนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่นะคะ ให้ข้อมูลเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่เขาให้ข้อมูลนะคะ
อาคารศูนย์บริการข้อมูลค่ะ จะมีนิทรรศการให้เดินชมเป็นประวัติเมืองศรีเทพนะคะ ชมนิทรรศการแล้วก็อาคารด้านหลังก็จะมีห้องโบราณวัตถุให้ชม
ค่ะ
แล้วก็จะมีรถรางนำเที่ยวเพื่อไปส่งให้ชมปางศรีเทพปางสองพี่น้องเขาคลังใน
ค่ะค่ะ
ค่ะเดินชมได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกของมนุษย์นะคะ ที่เขามีจำลองไว้ให้ดูนะคะ โครงกระดูกของมนุษย์สมัยโบราณนะคะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มีประวัติให้เราอ่านให้เราดูนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกหิน ที่เขาขุดพบอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะมาตั้งให้ดูในพิพิธภัณฑ์นะคะ ให้เราได้เรียนรู้นะคะ ก็แม่หมอก็เข้าไปดูแล้วก็อ่านประวัติมานะคะความเป็นมาของเมืองศรีเทพ เมืองบ้าน เมืองเก่าเมืองแก่ศรีเทพนะคะ เป็นเมืองของบ้านแม่หมอเองนะคะ <laughs> บ้านแม่หมออยู่ที่ เพชรบูรณ์ค่ะ
อะไรกันลูกดูทีอะไร
ค่ะ ขณะนี้นะคะ แม่หมอก็ นั่งรถรางนะคะ อันนี้รถรางใช่ไหมคะ
จ้า
อันนี้รถรางนะคะนำเที่ยวเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มีเจ้าหน้าที่มาบริการรถรางให้เราเดินมัน ขี่ไปเที่ยวเราเดินไม่ไหวแล้วก็ขี่ไปเที่ยวนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะคุณพี่คะ
มีปรางสีเทพปรางสองพี่น้องเขากลางใน
มีปรางสีเทพนะคะ มีปรางสองพี่น้องแล้วก็เขาอะไรคะ
เขากลางใน
เขาคลังในเขาคลังนอกนะคะ
จ้า
ที่อุทยานนะคะร่มเย็นร่มรื่นมากเลยค่ะ ขณะนี้แม่หมอนั่งสบายอุราบลาบลาบลานะคะ <laughs> สวยงามร่มเย็นมากเลยนะคะต้นไม้ เยอะมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นอะไรคะคุณพี่คะ
มากก็จะเป็นต้นตะโกนาเยอะครับ
ต้นตะโกนานะคะอยู่แถวนี้นะคะ ต้นตะโกนา ก็จะมี วัตถุโบราณนะคะ วัตถุโบราณเยอะ อยู่ตามจุดต่างๆนะคะ วัตถุโบราณ
ประมาณ7เป็นศิลปะเขมรโบราณ
ค่ะ อันนี้คือพระปรางสีเทพนะคะ พระวรมันที่
ที่7พระเจ้าไชยวรมันที่7
อ๋อพระเจ้าชัยวรมันที่7นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าเขาพังในนะครับเป็นเจดีย์องค์ใหญ่เป็นศิลปะทวา
พระปรางสีเทพ อันนี้เขาเรียกว่า อ๋อ เขาคลังในนะคะ
ทวารวดี
อันนี้คือเขาทางใน นะคะ ในอุทยานนะคะ เป็นยุคทรวดีใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ใช่
มันจะเป็นในยุคทวารวดีกับเขมรโบราณผสมผสานกันไป
อ๋อค่ะ เป็นยุคทรวดี แล้วก็เขมรโบราณนะคะ อันนี้คือในอุทยานนี้ก็คือมีพระปรางสีเทพแล้วก็เขาคลังในนะคะ
ปางสองพี่น้องเขาพังในปางสองพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขาข้างนอกเราก็ต้องขี่รถออกไปดูเอง
ก็ขี่รถมาส่วนตัวไปจอดที่นู่นเลยครับ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
อันนี้เข้าไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในได้นะครับ
ค่ะได้ค่ะอ๋อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนทำธุรกิจการงานอะไรไว้ขอให้ประสบความสำเร็จตัวเล็กๆก็ขอให้เรียนสูงๆเรียนเก่งๆลูกตัวเล็ก่อ่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ นี นะคะ
เนี่ยขึ้นไป
สวัสดีค่ะนะคะแม่หมอก็มาอยู่กับคุณพี่บุญมี
ครับผม
คุณพี่บุญมีอะไรนะทุกคน <laughs>
มั่งทองจ้ะมั่งทอง
คุณพี่บุญมีมั่งทองนะคะ จะให้
จ้ะ
ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติที่ อุทยานศรีเทพของเรานี้นะคะ เชิญคุณพี่
ครับผม
บุญมีได้เลยค่ะ
นะครับผมด้านซ้ายมือเรานี้เขาเรียกว่าพระปรางสองพี่น้องนะครับอันนี้ถูกสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 16-17 ในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับผมดั้งเดิมของพระปรางสองพี่น้องนี่แต่ก่อนก็คือถูกดินถมไปครึ่งค่อนองค์นู่นเลยเนาะ
อื มค่ะค่ะ
ส่วนองค์น้องฝั่งด้านฝั่งนู้นก็จะถูกดินกบมิดองค์เลยนะครับองค์น้อง
ค่ะ ค่ะ
องค์นู้นก็จะมีทับหลังลักษณะบายนนะครับเป็นทับหลังอุมามเหสวน
อืมค่ะ ค่ะ
แกะสลักด้วยหินทรายพระยิศวรอุ้มพระอุมาประทับบนหลังโคอยู่ด้านองค์น้อง
ค่ะ
ในยุคนั้นมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูต่อมามีการเปลี่ยนแปลงเป็นลัทธิไสยวนิกายเข้าสู่ลัทธิมหายานด้วยในสมัยนั้นนะครับผมมีการเปลี่ยนศาสนาด้วยแต่ก็มาล่มสลายไปซะก่อนเมืองศรีเทพเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อเมืองศรีเทพเรานะคะ
นะครับผมสาเหตุหนึ่งก็น่าจะเป็นโรคระบาดหรืออหิวาตกโรคในยุคนั้นนะครับผมกลายเป็นเมืองที่ถูกทิ้งร้างไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ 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 อ
เมืองศรีเทพเรามีบ่อืน้ำเยอะนะครับมีบ่อน้ำโบราณทั้งหมด70บ่อนะครับผ้มในสมัยนั้นเขาจะเรียกว่าบารายนะครับ
ม โอ เยอะมากเลย อืมอ๋อบาราย
มี ทั้งหมด70บาราย
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่เมืองล่มสลายน่าจะเกี่ยวกับบ่อน้ำด้วยเพราะในสมัยนั้นการขับถ่ายของคนในสมัยนั้นก็ไม่มีห้องน้ำก็จะถ่ายทิ้งกันไปทั่วหมดเลยพอฝนตกฟ้าร้องน้ำก็จะไหลมารวมที่บ่อน้ำต่างๆ
อืม อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ก็จะมีการดื่มกินก็จะเป็นโรคท้องร่วงหรือโรคอหิวานะครับ
อ๋อเป็นเช่นนี้นี่เอง
หนึ่ง ครับในสมัยนั้น การก็คือลักษณะวงการแพทย์ก็ยังเข้ามาไม่ถึงนะครับผมเจ็บป่วยเป็นไข้กันก็รักษากันด้วยสมุนไพรอย่างเดียวนะครับเมืองศรีเทพเราก็
ค่ะ ค่ะ
มาเด่นชัดก็เมื่อปีพ.ศ.
2447 ถูกค้นพบโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ท่านสมัยท่านดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยออกตรวจราชการเมืองเพชรบูรณ์เราก็ไปค้นสมุดดำเล่มหนึ่งเจอว่ามีหลักฐานว่ามีเมืองร้างอยู่ที่นี่
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยออกสำรวจเจอนะครับผมก็เลยล่องเรือจากแม่น้ำป่าสักเข้าสู่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับไปถามอดีตผู้ว่าราชการท่านพญาประเสริฐสงครามในสมัยนั้นว่ามีเมืองร้างอยู่ที่ไหนนะครับท่านพญาประเสริฐสงครามก็เลยว่าน่าจะอยู่ต่ำมาทางศรีเทพเพราะศรีเทพในสมัยนั้นยังไม่ได้ก่อตั้งเป็นอำเภอนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะมีอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอเดียวข้าราชการสอนนักเรียนแต่ก่อนในสมัยนั้นก็ต้องไปรับเงินเดือนที่อำเภอวิเชียรบุรีเดินเท้าไปกลับ30 กิโลเมตรร่วม
ค่ะ
ไปกลับก็60 กิโลเมตรในสมัยนั้นมันเป็นป่าดงดิบพี่เนาะ
โอ้โฮค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพี่มากนะคะค่ะ
ครับครับ ผมครับผมนะ
ค่ะหลังจากที่เราไปเข้าชม พิพิธภัณฑ์อุทยานของเมืองศรีเทพแล้วนะคะก็มีพระปรางแล้วก็มีเขาคังในไปแล้วอันนี้เราก็จะมาชมเขาคังนอกนะคะห่างออกจาก เขาคังในมาประมาณ2กิโลนะคะ2กิโลกว่าๆเกือบ3กิโลประมาณนี้นะคะประมาณเอานะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะก็คือจากชาวบ้านนะคะที่แม่หมอได้ไปคุยกับชาวบ้านนะคะเขาคังนอกเนี่ยเพิ่งจะค้นพบนะคะเพิ่งจะค้นพบเมื่อไม่นานมานี้เองไม่กี่ปีนี้เองนะคะเพิ่งจะค้นพบทีหลังมีความใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะมีเป็นประติมากรรมที่งดงามมากน่าเข้ามาท่องเที่ยวชม เมืองหนึ่งนะคะเป็นเมืองเก่าแก่ของเมืองศรีเทพบ้านเรานะคะ ค่ะ หลังจากที่เราไปชมอุทยานศรีเทพมาแล้วนะคะ ก็ เราก็หิว <laughs> แม่หมอ หิว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไปเดินมาแล้ว หิวอยากกินอาหารนะคะ ก็เราจะขับ รถออกมาประมาณ 40 นาทีอะค่ะ จากศรีเทพนะคะ มาถึงวิเชียรนะคะ วิเชียร มาแวะที่ร้าน นิวนะคะ นิวไก่ย่างบัวตองนะคะ เขาก็แบบขึ้นชื่อนะคะ ของไก่ย่างวิเชียรนะคะ ที่วิเชียรก็ขี่รถประมาณ 40 นาทีก็มาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะจ๊ะ บลาบลาบลา ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
กดไปเลย อันนี้ตำไหลบัวนะ อันนี้ต้มแซ่บข้าวเหนียวห่อข้าวเหนียวเขาน่ารักค่ะไก่ย่าง แล้วก็ตำทอดนะคะนี่ห่อข้าวเหนียวก็จะเป็นเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือมีทั้งข้าวเหนียวกำ <laughs> ข้าวเหนียวกำกับข้าวเหนียว นะคะข้าวเหนียวขาว ค่ะ ตอนนี้ก็ หิวหิวหิว <laughs> หิวสไตล์แม่หมอ หิวมาก
กินหมดก่อนนะมาถ่ายได้
กิน <laughs> กินหมดมัวแต่ถ่ายนะคะ ก็ จะเข้ามากินอาหารกัน ที่ร้านบัวตอง นิวบัวตองนะคะ มีอาหารหลากหลาย เดี๋ยวไปกินกันก่อนเนาะ กินด้วยกันไหมคะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก
เนี่ยน้ำจิ้มเขาอะถ้ายายนางจะจิ้มอะ
อร่อยมาก <laughs> มีอะไรมั่งไม่อร่อย
น้ำจิ้มไก่ย่าง
อร่อยอย่างเดียว แซ่บหลาย แซ่บหลายนะคะ ต้มแซ่บ คำโตๆนะคะ แซ่บ แซ่บหลาย
ได้
แม่หมอก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามแม่หมอมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พิกอากาศหรือว่า ช่วงแม่หมอพาเที่ยวนะคะแม่หมอก็ขอบคุณมากแม่หมอขอจบทริป การท่องเที่ยวประวัติศาสตร์นะคะ อะไรนะอุทยานนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะบลาบลาบลาจ้า